Good morning everyone. Welcome to my lesson. ก็สวัสดีนักเรียนม.2 ทุกคนนะคะ Today we will start unit 6 นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียน unit ใหม่ นั่นก็คือ unit 6 หน่วยที่ 6 นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเพิ่งจบ unit 5 ไปเมื่อวานใช่ไหมคะนักเรียนนะ ก็ teacher ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับพวก an some any นะ แล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่ส่งการบ้านนะคะ ส่งการบ้านด้วยอ่ะ ทีนี้มาดูว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะอ่ะ นักเรียนเปิดมาที่หน้านี้ค่ะ โอเค everyone open to this page นะ Today we will learn about day after day A day after day นะคะ ก็คือแปลว่าวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่านะ เกี่ยวกับ everyday activities ของนักเรียนนะ ก็คือกิจวัตรประจำวัน วันแล้ววันเล่าของนักเรียนว่าแต่ละวันนักเรียนทำอะไรบ้าง ซึ่งบางคนก็อาจจะเหมือนเดิมนะ กิจวัตรประจำวันเราอาจจะเหมือนเดิมตลอด บางคนก็อาจจะไม่เหมือนเดิมทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูจุดมุ่งหมายซิว่าทำไมเราถึงต้องเรียนunit นี้เรื่อง day after day ค่ะ โอเคนะคะ หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนเขาบอกว่ามีจุดมุ่งหมายให้นักเรียนนะฟังคำพูดของบุคคลเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะก็คือฟังว่ากิจวัตรประจำวันของคนอื่นเป็นยังไง แล้วก็นะคะอ่านข้อความบรรยายเกี่ยวกับวิธีการเดินทางไปโรงเรียนโดยจักรยานนะคะ หรือพูดโต้ตอบเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน หรือการเขียนจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่าอีเมลถึงเพื่อน เพื่อบอกเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันหยุดสุดสัปดาห์นะ นี่ก็คือจุดมุ่งหมายของ unit นี้จะประมาณนี้นะคะ นักเรียนดูที่หน้านี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ day after day กิจกรรมแรก new language นะคะ เดี๋ยว teacher จะเปิด voice ให้นักเรียนฟังนะ จะเป็นเรื่องของ everyday activity นะคะ กิจวัตรประจำวันในทุกๆวันนะ ให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียน mark the things that are true for you ก็คือให้ mark ไว้ว่าสิ่งไหนที่แบบ true for you นะคะ เป็นจริงสำหรับนักเรียน หรือก็คือสิ่งที่นักเรียนทำนะ แบบที่เขาทำจริงๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยว teacher จะเปิด voice ให้ฟังนะคะ Let's start.
Unit 6. Day after Day. Page 38. New Language. Everyday Activities.
In the morning, Liz usually gets up early. She gets up before 7 a.m. Josh takes a shower. He has a big breakfast. Liz goes to school by bus. She never arrives late.
In the afternoon, they eat lunch at school. School finishes at 3 p.m. They play sports after school.
In the evening, at night, Liz usually does her homework. Sometimes Josh watches TV. Liz never goes to bed late.
โอเคนะคะ นักเรียนก็ได้ฟัง voice ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูช่วงแรกกันก่อนนะคะ คือช่วง in the morning นะ in the morning ก็คือช่วงเช้านะคะเขาบอกว่า Liz เนี่ยนะ Liz usually gets up early นะคะ She gets up before 7 a.m. คืออะไรคะนักเรียน ก็คือ Liz เนี่ยเขาไง เขาเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเช้าอยู่เป็นประจำ usually เลย เป็นประจำสม่ำเสมอบ่อยๆเลยนะคะ She gets up before 7 a.m. นะคะ ก็มักจะตื่นก่อน 7 โมงนี่นะคะ นาฬิกาเธอก็บอกอยู่ว่าเธอตื่นกี่โมงคะนักเรียน 6 o'clock and 15 minutes ใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือ Josh นะคะเด็กผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า Josh เนี่ย takes a shower. He has a big breakfast นะคะ ก็คือ Josh เนี่ยนะตอนเช้าเขาก็จะอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาอะไรรับประทานอาหารเช้าที่เป็น big breakfast เลยนะคะ ก็คือหลายอย่างเลยนะนี่มีขนมปัง2อัน มีกล้วย มีไข่ต้มใช่ไหมคะ มีน้ำอีก อ่ะ โอเค ทีนี้ค่ะต่อค่ะนักเรียน Liz goes to school by bus. She never arrives late นะนี่ Liz นี่เป็นคนดีมากเลย เขาบอกว่าLiz เนี่ยนะคะ ไปโรงเรียนด้วยรถบัสนะ school bus. She never arrives late นะคะ เธอเนี่ยไม่เคยไปสายเลยนะ never นะคะ แปลว่าไม่เคย ต่อไปจะเป็นในช่วง in the afternoon กันบ้างนะคะ ก็คือช่วงบ่าย พวกเขาทำอะไรกันบ้าง Liz กับ Josh เนี่ยนะเขาบอกว่า they eat lunch at school นะคะ ก็คือรับประทานอาหารกลางวันกันที่ไหนคะนักเรียนที่โรงเรียนนะ School finishes at 3 p.m. นะ โรงเรียนเนี่ยก็จะเลิกเวลาบ่าย3โมงนะคะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะไป play sports after school นะ ก็คือไปเล่นกีฬากันหลังเลิกเรียนนะ ชีวิตใครเป็นแบบนี้บ้าง เอาที่แบบก่อนโควิดเกิดขึ้นก็ได้ ใครเป็นแบบนี้บ้าง ให้นักเรียน mark ไว้ว่า ฉันทำแบบนี้เหมือนลิสเลย ทำแบบนี้เหมือนจอสเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ช่วงสุดท้ายของวันและก็คือ in the evening นะคะ และ at night ก็เป็นช่วงตอนเย็นและช่วงตอนกลางคืนนะคะ Liz เนี่ยเขาก็จะ usually does her homework ว้าว very good เลยนะคะ ก็คือ Liz เนี่ยก็จะอะไรทำการบ้านตอนเย็นนะคะ กลับมาจากโรงเรียนทำการบ้านของเธอ นะ ส่วน Josh เนี่ยบางทีนะคะ sometimes watches TV sometimes ก็คือบางครั้ง Josh ก็จะมานั่งดูทีวีนะคะ ซึ่งถ้าใช้คำว่า sometimes ก็คือเกิดขึ้นประมาณ 50% นะ เช่นมี 10 วันเราดูทีวีไปสัก 5 วันก็คือไม่ได้บ่อยนะคะ เป็นบางครั้ง อ่ะ สุดท้าย Liz นะคะ เขาบอกว่า Liz never goes to bed late ก็คือเธอเนี่ยไม่เคยเข้านอน late เลย ไม่เคยนอนดึกเลยนะคะ นี่ 10 p.m. ก็เข้านอนแล้วประมาณ 4 ทุ่มนะ อ่ะ โอเค เป็นไงบ้างคะ กิจวัตรประจำวันของใคร Liz กับ Josh มีอะไรที่คล้ายคลึงกับนักเรียนไหมสิ่งไหนที่คล้ายคลึงบ้าง นักเรียน mark ไว้ว่า เออ ฉันทำสิ่งนี้เหมือนทั้งสองคนนี้เลยนะคะ ก็คิดไว้เป็นช่วงก่อนโควิดเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บทสนทนาเนี้ยก็ให้ความรู้เราเกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้ในกิจวัตรประจำวัน และถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ มันเป็น present simple tense present simple tense คือเป็น tense ที่บอกถึงเรื่องราวในปัจจุบันนะคะ แล้วก็มักจะบอกถึง routine ของเรา กิจวัตรประจำวันของเราด้วยนะ มี adverb of time ก็เช่น sometime นะคะ usually never เป็นต้นนะแต่ teacher จะยังไม่เจาะลึกในวันนี้นะคะ แค่เป็นการเกริ่นๆให้ฟังว่าเดี๋ยวนักเรียนอาจจะต้องเรียนเรื่องนี้นะ อ่ะ โอเคค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ everyone open to this page นะ เปิดมาที่หน้านี้นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันในเรื่องของ good and bad habits คืออะไรนะคะ เรื่องของพฤติกรรมที่ดีและไม่ดีนักเรียนก็ม.2 แล้วใช่ไหม เราพอจะรู้แล้วเนาะว่าพฤติกรรมไหนที่มันดีนะคะและพฤติกรรมไหนที่มันไม่ดี อาจจะเป็นไม่ดีในเรื่องของสุขภาพหรือดีในเรื่องของสุขภาพนะเขาก็จะให้นักเรียนเนี่ยฟังนะคะ listen the voice นะ แล้วก็อ่านไปด้วย read ไปด้วยนะคะ จากนั้นถ้านักเรียนเห็นว่าพฤติกรรมนี้นะคะ เป็นพฤติกรรมที่ดีให้นักเรียน mark ค่ะ the good คือขีดอย่างนี้ค่ะ นี่ขีดอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นพฤติกรรมที่แย่นะคะ bad habits เนี่ยให้นักเรียนกากบาทค่ะหน้าข้อที่เห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่แย่ นี่ก็คือ daily habits ที่เขาให้นะ ให้นักเรียนเนี่ยmark ว่ามันเป็น the good or the bad อ่ะ โอเคนะคะ understand เข้าใจนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว teacher เปิด voice ให้ฟังไปฟังกันเลยค่ะ
Page 39. Good and Bad Habits.
Good habit. Walter and Lynn exercise often. Bad habit. Debbie sometimes bites her nails.
Daily habits.
Take a shower.
Brush your teeth.
Wash your hands before meals.
Eat quickly.
Arrive late.
Comb your hair.
Eat lots of fast food.
Eat fruit and vegetables.
Drink soft drinks.
Sleep 8 hours a day.
Do homework late at night.
Stay up very late.
Make your bed.
Play sports.
โอเค เป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้ฟัง voice ใคร mark ไว้แล้วบ้างว่าพฤติกรรมอันไหนที่เป็น the good และพฤติกรรมอันไหนที่เป็น the bad habits เขาให้ตัวอย่างมาด้วยนะคะ good habits ก็เช่น Walter and Lynn exercise often นะ ก็คือ Walter กับ Lynn เนี่ยออกกำลังกายบ่อยๆ เป็นประจำ นี่คือ good habits นะคะ พฤติกรรมที่ bad ล่ะ เขายกตัวอย่างมา ก็คือ Debbie sometimes bites her nails นะคะ ก็คือ Debbie เนี่ยบางทีเธอก็จะเผลอกัดนิ้วกัดเล็บของเธอเองนะคะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะนักเรียน โอเค มาดูซิ Daily habits นักเรียนจะ mark ได้ตรงกับ teacher ไหม ข้อแรกเลยค่ะ take a shower การอาบน้ำมัน good หรือมัน bad คะ มันเป็นพฤติกรรมที่ good นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนี่ติ๊กถูกอย่างนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ eat fruits and vegetable นะคะ ก็คือการรับประทานผลไม้แล้วก็ผัก เป็นพฤติกรรมที่ดีไหมคะ เป็นพฤติกรรมที่ good นะคะ ก็นักเรียนติ๊กถูกไปนะคะ ต่อไป brush your teeth ล่ะ เป็นพฤติกรรมที่ good นะคะ การแปรงฟันนะแน่นอนว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีนะคะ ทำให้สุขภาพฟันของเราแข็งแรง ต่อไปการ drink soft drinks ค่ะ ก็คือการดื่มน้ำอัดลม เป็นพฤติกรรมที่ดีไหมคะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ เราก็กากบาทลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าดื่มมากๆเนี่ยก็ส่งผลเสียต่อร่างกายนะ ทำให้อ้วนด้วยนะคะ ต่อไป wash your hands before meals นะ ก็คือการล้างมือค่ะก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร แน่นอนค่ะว่าเป็นพฤติกรรมที่ good นะคะ ยิ่งในช่วงโควิดด้วยนะคะ นักเรียนนะ เราก็ต้องยิ่งรักษาความสะอาดเข้าไปอีกนะ ถ้าเกิดว่าเอามือสกปรกไปจับอาหารแล้วเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเนี่ยก็จะเกิดโรคได้ ต่อไปค่ะ การ sleep 8 hours a day นะคะ การนอนหลับให้ได้ 8 ชั่วโมงต่อวันนะ เป็นพฤติกรรมที่ good นะคะ เป็นพฤติกรรมที่ดีนะ เพราะว่าอะไร ยิ่งเรายังเป็นวัยรุ่น เรายังเป็นเด็กอยู่นะคะ การนอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย ไม่ควรนอนดึก เพราะว่าร่างกายมันจะหลั่งฮอร์โมน เขาเรียกว่าอะไร growth hormone ออกมาที่ไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้านักเรียนนอนดึก ฮอร์โมนตัวนี้ก็จะไม่หลั่งออกมานะคะ ต่อไปค่ะ Eat quickly นะคะ การทานอาหารอย่างรวดเร็ว เป็นพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดีคะ ไม่ดีนะคะ มันรวดเร็วก็จริง แต่ว่ามันจะทำให้เราอะไร ระบบเผาผลาญเราพังนะคะ เพราะร่างกายมันสับสนแบบทานเร็ว เคี้ยวไม่แหลกเงี้ย ต้องไปหนักที่ระบบย่อยอาหารเราอีก ต่อไปค่ะ do homework late at night ทำการบ้านตอนดึก ทำการบ้านตอนดึกไม่ยอมทำตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จนทำจนดึกดื่นเลย ต้องมาทำทีหลังแน่นอนว่าเป็นพฤติกรรมที่ bad นะคะ ไม่ดี ต่อไป arrive late นะ พฤติกรรมนี้ก็คือการไปสายค่ะ นัดกับใครไว้หรือมาโรงเรียนแล้วเราไปสายแน่นอนว่าไม่ดีนะคะ ไม่ควรทำนะ นอกจากสุดวิสัยจริงๆ เข้าใจได้ แต่อย่าให้มันกลายเป็นนิสัยของเรานะ ต่อไป stay up very late เลยนะคะ ก็คือการตื่นสายมาก ก็คือการตื่นสายในวันหยุดเนี่ยไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะคะ นักเรียน แต่ถ้าเกิดเราตื่นสาย very late เลยเนี่ยนะ มันก็ส่งผลต่อสุขภาพเรานะคะ อาจจะทำให้ระบบของเรารวนนะ เพราะฉะนั้นก็เป็น bad habits ค่ะ ต่อไป comb your hair นะคะ comb ก็คือหวีผมของเราแน่นอนว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีนะคะ ถ้าเกิดแบบนานๆหวีทีนี่โหผมที่แบบมันจะต้องแบบร่วงลงมาเนี่ย มันก็มารวมกระจุกกันทีเดียว ก็ไม่ค่อยโอเคนะ หวีทุกวันนะคะ ให้ผมหลุดร่วงออกไปนะคะ ที่ผมที่มันจะต้องร่วงอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ make your bed ก็คือเขาเรียกว่าอะไร เก็บที่นอน ตื่นแล้วก็เก็บที่นอนนะคะ ให้เรียบร้อย แน่นอนว่าเป็นพฤติกรรมที่ good นะคะ good habits นะ ต่อไปค่ะ eat lots of fast food อันนี้ก็คือการรับประทานอาหาร fast food เยอะๆเลยนะคะ พวกของทอดของมันนะ ที่ทำให้เราอ้วนเนี่ย แน่นอนว่าเป็นพฤติกรรมที่ bad ค่ะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ นักเรียนนะ ต้องทานอะไรที่มัน healthy ต่อไป play sports การเล่นกีฬา แน่นอนว่า good นะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรง อ่ะ เป็นไงบ้าง daily habits สนุกไหมครูว่าแบบฝึกหัดนี้สนุกดีนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ช่วยให้นักเรียน เขาเรียกว่าอะไร มานึกได้ว่าแบบอันนี้เราควรทำ อันนี้เราไม่ควรทำ บางคนอาจจะหลงลืมไป อ่ะ โอเค ใครที่ยังไม่เสร็จก็เขียนลงไปนะคะ ทีนี้นะคะ everyone open to this page นะคะ มาเจอกันที่ language check แบบฝึกหัด answer true or false นะ ก็คือให้นักเรียนเลือกว่าจะตอบถูกหรือผิดจากfive sentence นี้ 5 ประโยคนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะ ก็เป็นอะไรคะ conversation voice ที่ teacher เปิดให้ฟังนั่นแหละค่ะ อ่ะ โอเค นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้แหละ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะ language check นะ ดูกันเลยที่ number one เขาบอกว่า Liz usually gets up early. Liz เนี่ยเขาเป็นคนที่ตื่นเช้านะคะ ตื่นเช้าเป็นประจำนะ อยู่บ่อยๆ เป็นคำตอบที่อะไรคะ เป็นคำตอบที่ true นะคะ ถูกต้องนะ ต่อไป number two ค่ะ She goes to school by bike เธอเนี่ยนะคะ ไปโรงเรียนโดย bike นะคะ จักรยาน ถูกไหม True หรือ false คะ The answer is false นะคะ เพราะว่าเธอไปโดยอะไรคะ by school bus รถโรงเรียนนะ อ่ะ ทีนี้ number three ค่ะ เขาบอกว่า Josh eats lunch at school นะคะ ก็คือ Josh เนี่ยมักจะทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนนะ เออ เป็นประจำเลยนะคะ เป็นคำตอบที่ true ค่ะ ก็ถูกต้องนะคะ ตามที่เขาบอกเราเลย ทีนี้ number four ค่ะ ก็บอกว่า Walter and Lynn exercise นะคะ Walter กับ Lynn เนี่ยเขาออกกำลังกาย ถูกหรือผิดคะนักเรียน The answer is true สุดท้ายค่ะ number five Debbie never bites her nails ค่ะ Debbie เนี่ยเขาไม่เคยเลยนะคะ ที่จะกัดเล็บของเธอนะ ไม่เคยกัดเล็บตัวเองเลย เป็นคำตอบที่อะไรคะ false นะคะ เพราะว่าเขาบอกอยู่ว่า Debbie เนี่ยมี bad habits นะ คือการ bite her nails นะคะ อ่ะ โอเค เสร็จแล้ว exercise language check นะคะ ใครยังไม่เสร็จให้นักเรียนเขียนลงไป ทีนี้ค่ะ มาฝึกกันต่อในแบบฝึกหัด pronunciation อยากให้นักเรียนลองฝึกอ่านออกเสียงกันดูบ้างนะคะ นักเรียนนะ อย่าลืมเรื่องการอ่านออกเสียงนะคะ ภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่จำเป็นนะ เขาบอกให้นักเรียนอะไร listen and repeat ค่ะ ฟังและออกเสียงตามนะคะ โดยสังเกต the ending of the verbs นะคะ ตัวท้ายของ verb นะ แล้วออกเสียงตาม เดี๋ยว teacher จะเปิด voice ให้ฟังค่ะ
Page 39. Pronunciation. Listen and repeat. Notice the ending of the verbs.
My father works in a bank. S.
My brother plays tennis. Z.
My mother teaches Spanish. Is.
โอเค นักเรียนก็ได้ฟังแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงตามกันแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่คล่องก็ย้อนกลับไปดูคลิปแล้วก็เปิดช่วงนี้ฝึกออกเสียงซ้ำๆได้นะ มีวิธีการออกเสียงทั้งหมดกี่แบบคะ 3 แบบด้วยกันนะสำหรับ verb ที่นักเรียนสังเกตว่ามันเติม s นะ หรือ es บางทีก็ออกเสียงไม่เหมือนกัน ออกได้ 3 แบบดังนี้นะคะ ตามที่เราได้เรียนไป อ่ะ ทีนี้ค่ะมาดูแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วนะ ก็จะเป็น practice ในเรื่องของ ask and answer นะ ให้นักเรียนเนี่ยดูเขาเรียกอะไรตัวอย่างบทสนทนามาทั้งหมด 4 เลยนะคะ 4 ข้อนะ นักเรียนลองมาฟังดูแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรค่ะ
Page 39. Practice. Ask and answer. 1,
What time do you get up?
I usually get up around 7 o'clock.
2,
Do you ever write emails in English?
Yes, sometimes.
3,
What do you do after dinner?
I always watch TV.
4.
What time do you start work?
I always start at 9 o'clock.
เป็นไงบ้างคะเดี๋ยวเรามาดูข้อ 1 กันก่อนเลยว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะ อ่ะ ก็เป็น A กับ B นะคะ A ถามว่า What time do you get up? ถามถึงกิจวัตรประจำวันนะ ว่าคุณเนี่ยตื่นนอนกี่โมงนะคะ B ก็บอกว่า I usually get up around 7 o'clock นะ ฉันเนี่ยตื่นนอนนะประมาณ 7 โมงเช้านะคะ เป็นประจำเลย usually ก็คือตื่นนอนประมาณกี่โมงนักเรียน 7 โมง ต่อไปข้อ 2 ค่ะนะ ถามต่อ Do you ever write emails in English? นะคะ ก็คุณเคยเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษมาก่อนไหมนะ B เขาก็ตอบว่า yes เคยสิ sometimes ก็ไม่บ่อยนะ ก็ประมาณ 50%ก็คือเคยนะ บางครั้งก็เคยเขียน ต่อไปค่ะ number three What do you do after dinner? นะคะ ก็คือคุณทำอะไรหลังจากที่ทานข้าวเสร็จ คุณมักจะทำอะไรหลังจากทานข้าวเสร็จ B ก็ตอบว่า I always watch TV อ่ะ ถ้านักเรียนเจอ always นะคะ ให้ตีเลยว่า โห ดูทีวีทุกวันเลย เพราะ always เนี่ยเท่ากับ 100% เลยค่ะ เช่น มี 10 วันนะคะ นักเรียนกินข้าวเสร็จคนเนี้ยจะดูทีวีหลังกินข้าว 10 วันเลย เรียกว่าดูทุกวันเลยนะคะ ต่อไป number four ค่ะ What time do you start work? นะคะ กี่โมงที่คุณถึงเริ่มไปทำงาน B ก็ตอบว่า I always start at 9 o'clock นะคะ เริ่มทำงาน 9 โมงนะคะ ใช้ always อีกแล้วก็คือ 100% เลยนะคะ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอเลย อ่ะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ แบบฝึกหัด ask and answer นะคะ ได้เรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตเขาก็จะเริ่มนำนักเรียนเข้าสู่เรื่องpresent simple นั่นแหละค่ะนะ เป็นเหตุการณ์ที่พูดถึงเรื่องปัจจุบันหรือกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ มี adverb of frequency เข้ามาช่วยนะ บ่งบอกความถี่บ่อยนะคะ อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยว teacher จะไปพูดในคาบต่อไป แต่วันนี้เราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าหมดเวลาแล้ว runs out of time แล้ว เพราะฉะนั้น see you again next time ค่ะ bye.